ไม่ยอมตัดใจ คือลองหวานเถอะ เลยปล่อยให้ ไป ที่ยื้อเธอไว้อย่างนั้น ขอบคุณของขวัญนะครับ ตอนนี้ทาง
เม โอ้ยดาวหนึ่งสามารถขอบคุณ
สีฟ้าพี่อาร์มได้ของขวัญไปแล้วสิบเอ็ดดวง ปาด
เออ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 
คุณครูแน็กขอบคุณครับ สวัสดีครับ พี่น้องมื้อนี้มาเบิ่งเดอะฟินครับนะครับเป็น
ปังปังกล้องขอบคุณฮะ
การทดลองเปิดครั้งแรกนะครับ
หวีมา
อ๋อจะเฝ้าเฮ็ดจะเฝ้าหาลังเทเพิ่นมาอยู่
คนบ่มา
หาลังเทเพิ่นมาอยู่เด้
คนมาอยู่
โทรถามทำไม
เดี๋ยวว่า
เอาก็เพิ่นเพิ่นก็สิบ่ได้มีกันนี่
บ่โทรถาม
มาอีกแล้วสิบดวงว้าวขอบคุณครับ
อ่า
หรือเจ้าเสียเอง
หันมาหันมา
เฮ็ดบ่เป็นแล้ว
เป็นตีสิบดวงแล้ว
อะไรมาก็เฮ็ดเป็นอยู่นี่หวีอยู่ไส
ฮะ
บอกว่าให้โทรถามเราบอกให้โทรด้วยนะ
โทรถามก่อน
โอ้ย
จะเฝ้าจะเฝ้าเนี่ย
เพื่อทางอะไรไกล
เออโทรถามก่อนตัวน่ะ
หาได้นั่งหน้าหนาวเนี่ย
เออเห็นบ่แล้วแล้วเสียงแหลมหน่อยก่อน
อืม สว่างได้แล้วบัดนี้
สวัสดีครับ สวัสดีคุณนิ่ม
แม้เธอไม่รั
เจอกันที่ฟินคลับนะครับ จะมีไลฟ์สดทางกล้องใหญ่นะครับ
กกัน เลยต้องการจะไป ทิ้งใคร
สิได้เบิ่งสุคนแน่นอนครับมื้อนี้ศิลปินมารวมล้ำหลายอยู่
นอนปวดใจ
รุ่นเด็กไม่ได้ขึ้นนะครับ
ตายทั้งเป็น
อายุไม่ถึงยี่สิบไม่ได้เข้าครับ
โอ้โห
ไม่ทอดฟ้า
สวัสดีครับ
ปังปังเด้อน้องกล้วยหวานขอบคุณครับ
ตอนนี้พี่ก้องแต่งหน้าอยู่นะครับ พี่ก้องแต่งหน้าสกายล้อแต่งหน้าแล้วก็ล้อให้ผมครับ
อย่าลืมมาเปย์เด้ออย่าลืมมาเปย์ออนไลน์ของมาอยู่เด้อขอบคุณครับยี่สิบดวง
คุณอ่ะ
ห้าสิบ
เอ้ยผมท่านรับเอฟเอาไปท่านรับเอฟเมนะ
ดวง จักดวงอันนี้ เจ็ดสิบเอ็ดดวงแล้ว
ไปไป
มีทอดฟ้า
ขอบคุณครับ
ผมต้องหาเมนะครับ
พ่อใหญ่กล้วยหวานแล้วอยู่ห้องไหนเฮ้ยเอ้ยบ่แมน
อืมไม่ใช่กล้วยหวานมันก็ใส่ไปดิ
อันนั้นเนี่ยพ่อใหญ่น่ะพูดแม่นแล้วอยู่
นี่ยังวะ
มาแม่มาแม่
ห้องไหนมา ก็จะไปเจอแล้วกัน
มาแม่
พี่น้องเราซื้อยังก่อนพี่บุญแล้วฉายายังก่อน
ไปยาก
ยังก่อนน้องยังก่อน
น้องส้ม
น้องต้องปล่อย
ก็แต่งนานไหมเออน้องสมปอยพี่น้องใช่เบอร์น้องสมปอยแล้วนอนอยู่
น้องกิมมา
ฮัลโหล พี่มาทำผมไหมครับ
น้องกิมมา
วาย
เอา
เขาถ่าเจ้าผู้เดียว เอาสักห้าร้อยดื่มเนื้อปลาขั้นไหนร้ายปานนั้นคอยกันสีได้ย่อดากดม
จะจะได้จะดื่มหรอก่อน หาอะไรดื่ม
อันนี้คือ
อ่าจะทัว
คือคุณแม่
มัน
มันกระสด
ด้วยนะ
บอกให้กำลังใจซื่อ
โอ้ย
ดื่มละบาท
มากเลย
นี่แม่รักบอกว่า
ๆฮะ
ดื่มละสิบบาท
ได้เลยแม่ให้สามคนเลย
ดื่มละสิบบาทเขาบริษัท
ขอบคุณครับคนละ
ขับบริษัทสามจากบริษัทก่อนเครื่องหนึ่ง
ให้โรดครับผมให้นักร้องเฮานี่ล่ะให้
คนละจะดื่ม
เนียน
ให้ทุกคนคนก็ได้จังไดเงินกับเขาบริษัทด้วยกันนั่นล่ะเขานักร้องนำเขาศิลปินพร้อม
เนียน อืมอืม
เนียนครับ
ทั้งใดอยากให้กล้องพิเศษจะทักมาหลังไมค์เด้อ ดื่มนั่นนู่นนี่นะครับขอบคุณหลายๆเด้อ
สวัสดีป้าอ้วนนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเอาชุดครับ
ถ้าเป็นถ้าซื้อเป็นเดิมเนี่ยจะเข้าจะเข้าบริษัทด้วยเป็นการสนับสนุน
เราจะไปเอาชุดอยู่รถนะครับไปเอาชุดอยู่รถตอนนี้จะพาไปดูหน้าหน้าบริษัทก่อน บริษัทเฮานะครับตอนนี้ลงมาแต่งหน้าเราสามคนนะครับ
วันนี้ต้องซื้อบัตรไหมซื้อครับ
เป็นบอกยังกบน้ำเลยทีนี้นะ
วันนี้ต้องซื้อบัตรนะครับผมนี่ผมปักลิงก์ไว้ให้แล้วนี่เห็นหนาสกาย
นะครับผมปักผมปัก
เห็นเท่าเห็นเท่า
โตเกียวครับ
ผม
บอกยังกบน้ำเลยเนี่ย
ผมผมปักลิงก์ไว้ให้แล้วนะครับ
ไอเลิฟเฟซบุ๊ก
อี พีพิเศษ
เฮ้ยไอรักติ๊กต็อกเลย
ใครอยากไปดูจำลองเปิดร้านแบบจริงสมจริงสมจังแบบเสียเงินจริงครับ
ไอพี่น้องเดี๋ยวไปนั่นก่อน
พี่น้องอยากเสียเงินจริงบ่
ไปเอาชุดก่อน เดี๋ยวจะพาไปดูฟินคลับวันนี้แต่ก่อนอื่นก่อนได้นั้นเราจะ
ซื้อบัตรผมเลยเบิ่ง อยากเห็นบาร์โฮส
ไปเอาชุดก่อน
ครับ
นะครับเขาจอดรถไปข้างหน้าเขาจะไปเอาชุดก่อนนะครับมาแต่งตัวนะครับลองเพลงในผับเจอแรกได้มันสิเป็นจังไหนนี่ บอกว่าได้บอกว่าถือขึ้นกันนะครับ น้องแน็กนอนที่ค่ายไหมพักอยู่ที่โรงแรมอิงทาราครับมีคุณป่าใจดีครับป้าอิงใจดีให้พักฟรีตลอดเลยครับให้พักฟรีเงาเลยนะครับ ก็เขาสิได้บ่ต้องรบกวนทั้งค่ายน้ำเนาะครับคนอยู่ค่ายก็หลายนะครับ หาเตรียมมาต่อคิวกระดาบน้ำสินะครับมันก็สิบ่อันนั้นประเด็นผมเป็นคนนอนกลนน้ำครับก็เลยบ่ยันกวนใจเพื่อนนะครับ ตอนนี้ นี่ ตอนนี้เรามาเอาชุดก่อนนะครับทุกคน มาเอาเสื้อผ้า น้องยูดีมาไหมคะยูดีอาจจะมานะครับแต่แต่น้องเขาก็ได้ด้วยครับเพราะว่าอายุบ่ฮอดไหมครับทุกคน อายุน้องยังไม่ถึงน้องอาจจะมาไม่ได้น้องอาจจะเข้าไม่ได้เพราะว่ามันเป็นผับนะครับเข้ามาผับเนาะ ต้องยี่สิบปีขึ้นไปครับเพราะว่าต้องถูกต้องตามกฎหมาย สวัสดีทุกคนนะครับขอบคุณหัวใจที่มอบให้ของขวัญด้วยนะครับ อย่าลืมมาเปย์ดื่มให้คุณแอกเด้อมันนี่เด้อขอบลายดอกพี่น้องขอจากสิบดื่มก็พอ สองดื่มก็ได้นะครับ สองดื่มก็พอ ไม่ขอเยอะ สวัสดีทุกคนนะครับขอบคุณหัวใจรัวๆเขานัดสองทุ่มครับตอนนี้รอทำผมนะครับแต่งหน้าเสร็จไปแล้วสองสามคน รอเห็ดผมรอเห็ดผม ก็ใจมันรักคุณแอกบ่เคยลองร้านผับไปเที่ยวได้ครับ เคยแต่ลองแบบร้านแบบนางชิวไหมครับบ่เคยเข้าผับ อย่างมากสุดก็เอา อย่างหลายสุดก็นั่งร้านนางชิวครับ
อีกไหนไม่เอา
นี่น้องแต้มมาแล้วปาด
ไม่ให้ดูไม่ให้ดู
เอา
มันจะแบน
มันจะแบนอ๋อมันเซ็กซี่เกินไปเหรอ
มีเพลงเพียงเท่านี้ เพียงเพียงเท่านี้ นี้ไม่มีนะ เรียบเงา ไปเลยไปเอา
บาร์คนอายุถึงแม่แล้วครับถูกต้องถูกต้องครับ
โอ้อีกแล้วนะครับผมอีกสิบดวง
ไม่ถึงยี่สิบปีห้ามเข้านะครับ
ขอบพระคุณนะครับผมเก้าสิบดวงแล้วนะครับ
ตอนนี้เราทำผมนะครับทุกคน
ไปทายแต่
ฝากทุกคน support ด้วยนะครับ
วันนี้จะได้ไปเที่ยวกับพอ มาเที่ยวขอนแก่นเด้อพี่แก
เขามีกฎกติกากับน้องแต้มว่ามื้อนี้น้องแต้มห้าม
ข้ามไปเบิ่ง
หนู
วัน
ห้าม
จะใส่ส้นสูง
ห้ามใส่ส้นสูงบางห้ามใส่ส้นสูง
หนูจะใส่ส้นสูง
เพราะว่าถ้าใส่ส้นสูงแล้วเขามันสิยืนคู่กันไม่ได้
ฮ่าฮ่าฮ่า
จะไม่ได้ได้เกือบปีก
<laughs> บาด
เพราะว่าคนที่ชอบเยอะ
โอ้เจ็บนิ้วละบ่ดีเลยอ่ะ
มันเป็นน้ำสายด้วยครับถ้าเปลี่ยนเป็นสายดีๆบ่เจ็บเลย จะเท่าไหร่แล้วสิ
อ่ะ เจ้าเลยนะ
เอา
ดีพอเป็น
อุ้ย
เฮ็ดผมก่อนท่านี่
ตอนนี้น้องแตมก็ลงมาแล้วนะครับ
เธอได้ยินไหม
บอ
ใคร ลำร้องเรียก
แล้วขอสิดีให้เจ้าลองหน่อยมา
เป็นแบบนั้นไป
เป็นยังเขาเริ่มออกการอะไรได้ชัวร์เนี่ย
โอ้ ฮะ
อย่างว่า
เอาการจังไดว่าได้เอาการดอกอันนี้ใครจะนั่งสแตมเหรอ
ไม่ไม่
เฮ็ดผมเองเป็นได้เนาะ
เอาให้เองสิครับ
เอา
ยีด
บอกเขามีสั่งสั่งกำลังสิลงมาอยู่
เรามาอยู่
ไปนะไปเบิ่งไม้ไทยบ่
ฮะ ไม่ใช่เลยเขาเรียกงานจากมุง
ใจตะวัน
ไม้ไทย
เออกล้วยตะ
ฮะ
ไปเบิ่งไม้ไทยบ่
ไม่ใช่เลยเขาเรียกงานจากมุง
ใจตะวัน
ไม้ไทย
เออกล้วยตะ ตะวัน
ไม้ไทย
เออกล้วยตะ เก้าสิบเอ็ดดวง
หัวใจมันรุมรุมร้องเรียกอยู่ เธอได้รู้
หืม
<laughs> ผมผมฟังอยู่นี่แต่ผมผมลองแต่ใจทางมันล่ะ
บอกฉันหน่อยได้ไหม
อ่ะตอนที่เธอ
ไปก่อนที่ลมหายใจ ฉันจะสิ้น มันก็เพี้ยนว่าของไง
กีตาร์ เคยรักฉันบ้างไหม อยากจะถามครั้งสุดท้ายก่อนที่ล้มแม่นวะ หายใจ
โหดร้ายจะ
หายมาถึงเธอโอ้โหลองลูกทุ่งได้ปะ
เอาใส่ท่องหรือใส่ท่องสิ่งนี้มันเป็นยังไง
พี่อะไรล่ะเรียนสตริงลองเพลงสอยท่อง คุณครูบอกน้องสแตมตั้งสติดีๆเด้อผู้บ่าวหล่อๆเยอะเลยนะเจ้าท่านวะ
คือจะยังไม่ได้ไปร้องนะครับผมวันนี้มีอยู่
ผู้ลองคนเดียวเด้อเดี๋ยวขอเสียยืนนะ
จะไปนั่งติ
น้องสกายก้องวายุแน็กวรุษสแตมแล้วก็อาร์ต
เออ
ชอปเปอร์นะครับมีหกคนศิลปินมีหกคนนะครับวันนี้
ช่วย ช่วยเก็บ ผ้าเช็ดหน้าของฉันหน่อยได้ไหมเพราะ
ต้องไปตอน
หนูอยาก
ฉัน
สองทุ่มครับไปประมาณสอง
ร้องเพลงขี้หึง
ตก
ทุ่มครับไป standby สองทุ่มเพราะว่าเล่นสามทุ่ม ซื้อโตเกียวมิวสิกไทยก็ได้ครับนะครับผมบอกกันนะครับหกคนมีหกคนครับ อาร์ตชอปเปอร์สแตม แล้วก็
เขาจะมีไลฟ์อยู่นะครับทั้งเพจครับ
แน็กวรุษ โบแกรมสแตม
ทุกคนซื้อบัตรกลุ่มปิดนะจ๊ะวันนี้ใครอยากดู
ครับสามารถให้กำลังใจเป็นดื่มได้นะครับ
ใช่
สามารถให้กำลังใจเป็น
เป็นดื่ม
เป็นดื่มได้นะครับ
หรือถ้าใครอยากให้กำลังใจ
เป็นดื่มเป็นดื่ม
ดื่มนี่หมายความว่าได้ไหนดื่มหนึ่งนี่
หลังไมค์ก็ให้ได้
ต้องซื้อดื่มจาก
จาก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 ร้านฟินคลับ
จากทางร้านฟินคลับหนึ่งดื่มคือสองร้อยห้าสิบนะครับ
สองร้อยห้าสิบบาท ศิลปินจะได้อยู่ที่ ครึ่งหนึ่งบ่
ร้อยเจ็ดสิบบวกบวกครึ่ง
ร้อยเจ็ดสิบ
ร้อยเจ็ดสิบเนาะ
ศิลปินได้แปดสิบเปอร์เซ็นต์
ได้ร้อยเจ็ดสิบบาทพี่น้อง
โอ้ประมาณ
เอา
สามสิบ เอ้ยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ
เจ็ดสิบสามโอ้ประมาณ
แน่
หกสิบสี่สิบ
อ๋อ นะครับ
เนี่ย
สวัสดีครับขอบคุณสวัสดีนะครับเดี๋ยวเจอกันแน่นอนครับ
สื่อเรื่องนี้มันคือแบบว่า ประมาณว่า
จะขึ้นเป็นวงวงที่สองครับ
เขาอยากได้ผู้ว่าผู้นี้มานั่งนั่งเขาก็ต้องต่อรองกับกับโต๊ะข้างๆว่าอืมแข่งกันว่าอยากให้ผู้นี้มานั่งน้ำไฟซื่อๆ
แข่งกันแข่งกัน
แข่งเดิม
อืม
มันมีการแข่งดื่มผมนี่ครับ
แต่ว่าสิมีผู้ใดสื่อเดิมให้กล่องว่าอยู่บ่เนาะเป็นกำลังใจเพื่อลูกเพื่อหลานเพื่อเต้าเพื่อลูกเพื่อหลานเพื่อหลอน
นี่
อืม เราก็ร้องเพลง
สวัสดีทุกคนนะฮะ
ไปไล่สดขอดิ้มเหมือนกันนะ
มันว่า เอาไปเลย
ชูรักกันขอบคุณครับ
สามพันดื่มนี่
ทำอะไรกัน
จ้าไหลสี่คนแล้วแบบที่นี่สแตมกำลังไล่
ลายมือลายมือ
หนูไม่ไลฟ์หนูส่งไปดู
ตอบฉันหน่อยได้ไหม
สวัสดีครับพี่น้องกดรางวัลหน่อยนะครับ
เอาทุกคนใส่ช่อทุกคนถึงนั่นเลย
เอา มา ที่ไหนล่ะ
เจคนว่าของนั้นเจ
มา
ปานสีตายนั่นน่ะ
เจ็บปานสิตายอีหลี
สร้อยทองเส้นนี้เก็บเงินสามปีจึงได้
สอรี่ โอ้ยเนาะ ก็เลยมัน ดื่มแบบไหนคะ
ซื้อมาเก็บไว้ขอได้เหรอเก็บไว้ เพื่อเป็นของมัน
โอ้ยก็ได้พากันเห็นเนาะ
ผู้สา วหอดวันสัญญาเดี๋ยวคอยให้เจ้าลองท่อนฮุกเด้อ
อืมอืม
กลับมา
ผม
ที่เมืองบ้านเรา
มาผมสิดูในขีแตกให้เบิ่ง
น้ำตาพัง ยาวหัวข่าว
ฮัลโหล
ว่าน้องแต่งงานสูงครับ
ต้องจี พากันซื้อกันบ่ล่ะเนาะ
อะไรนะ
หัวใจ
ดื่มไม่เข้าใจ
สถา
ตรงไหนอ่ะ
น
หัวใจ
อ่าฮะ
สถานอันได้มาบ่ทันใจเจ้า
เจ้า สัญญา
สัญญา
จบตอนน้องเข้
จบตอนน้องเข้า
ห้อง
า
นี้
พาขวัญ
พา
ฟังเสียงไอ้กองรองครับ
ไป ลืม
เป็นแขกช่วยงาน
เป็นแค่ สร้อย
สร้อยที่เตรียมมัน
ที่เตรียม
ออกมาเป็นของขวัญ
ของขวัญ
แทนใจ
หากบ่กล้า
ใส่ เก
เก็บ็ไว้ให้ลูกเด้อ
บ บัดเขาใหญ่มา บอกว่า
มันก็สูงเนี่ย
คุณลุงมอบให
ไปยังก็ต่อ้ต่อแบ่ง
ไอ้เสียหักแล้
ยากตัวนี้
วอย่าให้เสียความตั้งใจ
ลองเทียนนี่ขี่แตกได้ไหมเนี่ย
พี่พี่ถือดีเอียงแห้งเนี่ยพี่ดีเอียงสูงเนี่ย
มันสูงหมด ผมกระดิบเอไม่เนอร์ธรรมดาผมผมมาเล่นขี้แดงผมจำไม่ได้ผมมักเล่นได้เอไม่เนอร์ครับกับเพลงอีกคี
ยิ้มรับของขวัญ
เราในกลุ่มขอบคุณ
คนขาย
คนขาย
นะขอบคุณครับ
ก่อนลา
ลาใจ ไปชั่วชีวิต
กำลังรีบเร่งอนุมัติให้อยู่เด้อครับ เพื่อ
เป็นมอย
เฮ้ย
อืม
เราได้ดีเงินในบัญชี แมนบัวเนาะพ่อมนบัวเนาะพ่อมนบัวเนาะ
ขอบคุณของขวัญครับป้าด ในหัวใจ
สวัสดีพี่โบพี่โบจะเปย์น้องไหมวันนี้
เจอกันที่ฟินคลับ
พี่โบจะเปย์น้องกี่ดื่มเนาะ อยากเข้ามาโทรศัพท์บึ้งขึ้นมาโอ้โหขอบคุณครับพี่โบ
สกายกำลังดัดคนตายอยู่ตอนนี้
สร้อย
ปลอม
เส้นนี้เก็บเงินสามปีจึงได้
คนเรารอมาเห็นตัวไหนกี่ไรนี่เหรอ
ขอบคุณของขวัญสิบแปดอันเมื่อไรหน่อยแท้พี่น้องเอามาอีกแน่
ซื้อมา เก็บไว้
<laughs> หยอกครับหยอก
เธอเป็นของมัน
สวัสดีค่ะ
ผู้สาว อย่างต่อ
ฮอดวัน
โอ้วันสัญญา
ห้องประชุมก็ไม่มี
ลางานกลับมาบ้าน
ห้องประชุมก็ไม่มี
เก่า น้ำตาพัง
สวัสดีครับคุณลอยเดชะ
ยาวผู้ข่าวว่าน้องแต่งงาน
มาสรุปยังให้เคยชีได้
เดี๋ยวยังไงเราไปเจอกันที่ฟินคลับนะครับทุกคนหึ
แต่งงานแล้วก็ใส่แต่งงานแล้วไปใส่ต่อ
ถึงงั้นเราบ่มีลงไปครับ อ่าเราจะไลฟ์สดนะ
บ่แต่งงานแล้วไปใส่ต่อ
เอาเตะ <laughs> หัวใจสถานตะ
น้อง แต่งงาน
หัวใจสถาน
โอ้ใจ สถาน
ฮัลโหล
อายมาบอดทัน ใจเจ้า
ข้างหน้าออฟฟิศเหรอ
สัญญา
เดี๋ยวยังไงถ้าถึงฟินคลับแล้วเดี๋ยวจะไลฟ์ให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับทุกคน
เรา จบตอนน้องเข้าพาฝัน
ขอบคุณของขวัญหลายๆเด้อพี่น้อง อันนี้บรรยากาศการแต่งตัวครับ
อายเกินน้ำตาเข้ามาเป็นแขกช่วยงาน
จะมีสามช่วง ขึ้นร้องเพลงสามช่วงนะครับ
สร้อยที่เตรียมมัน
ไม่เคยลองร้านจ้าเจอพี่น้องเคยลองแต่อันนั่งชิว
พอมาเป็นของขวัญ
ร้านแบบโฟกธรรมดานะครับอันนี้เขาร้านพับเนี่ยได้เป็นเทื่อแรกนะครับ
แทนใจ
เราจะมาดูกันว่าจะเป็นยังไง
หากบอกกล้า
ฝากเป็นกำลังใจทั้งนะครับบ้านฟ้าโตเกียวมิวสิกเด้อพี่น้องอย่าลืมซื้อบัตรซื้อตั๋วเด้อ
ใส่ เก็บไว้ให้ลูกเด้อลา
มาให้แล้วทำก่อนเลย
บัดเขา
ผมครับ